พวกเราทำคลิปแล้วก็ไลฟ์สดแนะนำการทำกล้วยฉาบไว้เยอะมาก จนมีพี่ๆหลายคนทำตามได้เป็นจำนวนไม่น้อยเลยครับ ใครที่มองหาอาชีพเสริมอยากมีรายได้เพิ่มนะครับ ก็เข้ามาดูได้เลยครับ ผมจะมีคำแนะนำอยู่ในช่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดต่างๆ ก็พิสูจน์ด้วยหลายคนหลายท่านเข้ามาชมนะครับ แล้วก็มาคอมเมนต์เยอะมาก พี่ครับ ถ้าเกิดอยากทำอาชีพกล้วยฉาบนะครับ ก็เริ่มต้นจากกล้วยที่หาได้จากสายพันธุ์กล้วยที่แบบเรารู้จักก่อนก็ได้ กล้วยหอมกล้วยไข่กล้วยน้ำว้ากล้วยหินกล้วยหักมุก แล้วแต่ว่าจะมี เมื่อได้มาแล้วก็เอามาปอกเปลือกนะครับ ควรเป็นกล้วยที่แก่จัดไม่นิ่มไม่สุกเนาะนะครับ ถ้านิ่มแล้วสุกแล้วอาจจะทำให้สีของกล้วยฉาบเข้มคล้ำไม่เหลืองสวย พอเราทอดเสร็จนะครับ เราจะใช้วิธีการรสเค็มเราจะเอากล้วยไปใส่เกลือรสหวานเราจะคลุกน้ำตาล แล้วก็กลับมาทอดซ้ำเราทำคลิปไว้เยอะมาก ฉะนั้นนะครับ ก็กดติดตามมาดูได้ครับ ก็อยากให้เราพูดถึงขั้นตอนอะไร พี่ลองพิมพ์คอมเมนต์มาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะตอบคอมเมนต์ให้